ครับตามที่ปรากฏเป็นข่าว ทางสื่อโซเชียลนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของ เอ่อ มีผู้ที่จะ ไปยื่นหนังสือที่ศูนย์ดำรงธรรมแล้วก็ไม่พบเจ้าหน้าที่เนี่ยในวันดังกล่าวเนี่ย จากการรายงานของ ทางผู้อำนวยการศูนย์ดำรงธรรม ก็รับทราบว่า ในช่วงของการเกิดเหตุนั้นเนี่ย มี เจ้าหน้าที่ของกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายใน จังหวัดสระบุรีเนี่ย อยู่ปฏิบัติหน้าที่ถึงสองท่านนะครับซึ่งทั้งสองท่านเนี่ย ท่านได้รับมอบหมายเป็นลายลักษณ์อักษร นะครับให้ ทำหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่ประจำศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดสระบุรีนะครับ เป็นหน้าที่โดยตรงของท่านนะครับเพราะฉะนั้น การที่ท่านอยู่แล้วก็ ท่านสามารถที่จะรับเรื่องราวร้องทุกข์จากพี่น้องประชาชน ที่มีความประสงค์จะมายื่นได้ ตามระเบียบกฎหมาย อย่างถูกต้องนะครับ ส่วนประเด็นข้าราชการท่านอื่นเนี่ย ก็อยู่ระหว่างการเดินทางบางท่านเนี่ย ก็มานะครับแต่ก็ไปปฏิบัติภารกิจ ที่ ชั้นบนของอาคารศาลากลางคือที่สำนักงานจังหวัด แล้วในการที่ เจ้าหน้าที่ที่อยู่ที่ศูนย์เนี่ย โดยเป็นกรมนเนี่ย ถูกมอบหมายถูกมอบหมาย อย่างถูกต้องจากกรมนนะครับ ถ้าเราวางใจเป็นกลางนะครับเราไม่คิดอะไรเนี่ยนะครับ ถ้ามายื่นหนังสือนะครับมีเจ้าหน้าที่ที่รับเนี่ยอยู่แล้วก็สามารถยื่นได้นะครับ เราก็สามารถที่จะให้ เจ้าหน้าที่คนนั้นนะฮะลงนามสำเนาในหนังสือรับให้เราได้ว่า ชื่อนามสกุลตำแหน่งอะไรเบอร์โทรศัพท์อะไรที่เป็นคนรับเพื่อจะเป็นหลักฐานยืนยันว่าเอกสารที่ท่านได้มายื่นนั้นน่ะไม่ได้สูญหายและก็จะถูกนำเสนอผ่านกระบวนการตามขั้นตอนของระบบราชการนะครับ ทางศูนย์ดำรงธรรมเองเนี่ยนะครับ ก็ รับเรื่องของท่านนะครับนอกจากที่ท่านสามารถจะมายื่นแล้วเนี่ยนะครับก็มีช่องทางต่างๆที่สามารถยื่นได้วันนี้จังหวัดสระบุรีเราก็มีช่องทางทัฟฟี่ฟองดูซึ่งเข้าระบบอยู่แล้วนะครับบริการให้พี่น้องประชาชนได้ ถูกบันทึกเอาไว้แล้วก็มีข้อมูลส่งต่อส่งระบบมาอันนี้ท่านก็ไม่ไม่ต้องเดินทางมาเองก็เป็นการอำนวยความสะดวกเป็นช่องทางรับเรื่องราวร้องร้องเรียนร้องทุกข์ได้ผ่านระบบทัฟฟี่ฟองดูนะครับซึ่งจังหวัดสระบุรีเราก็ได้เข้าอยู่ในระบบนี้ที่ให้บริการพี่น้องประชาชน ในวันดังกล่าววันที่เกิดเหตุนั้นนะครับก็มีเจ้าหน้าที่อยู่ถึงสองท่านนะครับ แต่เนื่องจากผู้ร้องต้องการที่จะ ยื่นให้กับเจ้าหน้าที่ศูนย์ดำรงธรรมก็ขอเรียนว่ากรมนนะครับเจ้าหน้าที่กรมนทั้งสองท่านนั้นเป็นเจ้าหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายมาปฏิบัติงานที่ศูนย์ดำรงธรรมอยู่แล้วนะครับอันนี้ก็อยากจะเรียนเป็นข้อมูลให้กับ พี่น้องประชาชนและก็สื่อมวลชนได้รับทราบว่า ทางจังหวัดสระบุรี โดยทางศูนย์ดำรงธรรมเราเนี่ยนะครับ ไม่ได้นิ่งนอนใจเรื่องนี้และไม่ได้ปล่อยปละละเลย